รักนะครับ
มีอะไรที่จะให้กำลังใจที่วันนี้น้องวอมายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวไหมคะ
อุ้ย
ขยับ
โอ้
เอ้
ย
ย เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้
มีน้องวออยู่ข้างๆแล้วคิดว่าน้องวอชอบ character ไหนในภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four คะเพราะอะไรเอ่ย
สุยะสุยะ
โอ้ย
ก็คือก๊อปพี่เขาเลยสองคนเมื่อกี้รู้ เราเล่นเราเล่นเพราะอะไรเอ่ย
ไม่มีทางเลือกอื่นเลย
ก็คือซูอะมีความเป็นแม่ก็เหมือนเหมือนตัวเองก็มีความเป็นแม่
เหมือนกันหมด
อ่า
ตั้งแต่รักลูกอะค่ะ
มันรักเลยรักแต่มึงเนี่ยเหรอ
แล้วก็จะแบบพยายามใช้พลังสุดท้ายแล้วช่วยลูกตัวเองและช่วยโลกด้วยค่ะ
อืมโอเคค่ะเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยนะคะ
สรุปก็ถูก
ทุกคนบอกคิดถึงคุณหมดเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็เลยมาเจอกันวันนี้
ใช่
เฉลยให้หน่อยได้ไหมก่อนหน้าที่จะดูชอบใครนะ
ชอบริชาร์ดครับ
ไหนเห็นไหมเห็นไหม
เพราะว่า
เพราะว่าแบบเขาเขาฉลาด
อ่า
เขาแบบว่าใช้ใช้มันสมองเขาแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกคิดแล้วว่า
อ่า
อ่า
แล้วหลังจากที่ชมจบไปสองชั่วโมง
โอ้หลังจากที่ชมไปโอ้โห ก็ต้องบอกว่าคือมีแนวคิดในในระหว่างหนังที่ชมอะผ่านมาก็คือก็คือ ยังเลือกริชาร์ดอยู่
ไหนเห็นไหม
ขอเสียงปรบมือให้คำตอบของน้องวอหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ใช่ คือตอนแรกใช่คือคือชอบซูเหมือนกันครับก็คือตรงที่ที่เป็นแบบว่ามีความทำหน้าที่เป็นแม่ได้ดีมาก
อ่า
คือยอมแบบเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อช่วยลูกแต่มันมีซีนหนึ่งที่ที่ผมชอบ ริชาร์ดมาก
อ่า
ตอนเขาโดนกาแล็กตัสยืดอะครับ
อ่า
feel แบบ
ใจจะขาดจริงอะ
เขาไม่มีกระดูกเอาไว้ให้ปวดอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมแบบตอนนี้ผมอยากเป็นอย่างนั้นมากเลยอะแบบ
คิดถูกเลยอ่ะ
อ่า ไม่ปวดไม่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่เลยเมื่อกี้บอกว่าอยากเป็นเพราะว่าเจ็บเข่าเออ
เราลุ้นนะเนาะ
อีกสักนิดนึงมันน่าจะแบบโอ้สบายตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แหมที่ตอบซึ้งๆมาคือ <laughs> ไม่ใช่มีหลายมีหลายเรื่องทั้งทางเขาแบบใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหาแล้วก็มันมีมันมีนิสัยหนึ่งที่แบบเหมือนผมมาก
อ่า จริงๆอ่ะสิ่งสิ่งที่ได้เรียนรู้ในในการตอบของน้องของน้องวอก็คือคือเขารักเดียวใจเดียวเนาะก็คือก่อนหน้าที่เขาจะดูเขาก็เลือก
โยงเนี้ยโยงเนี้ย
character นี้พอหลังจากที่เขา
อ่า
ดูจบเขาก็เลือก character นี้
เขาเรื่องเพราะว่าเพราะว่าเขาทำแบบว่า มาเวลทำได้ได้ตรงตรง character มากใช่แล้วมันมีมีมีซีนหนึ่งที่เขาแบบนิสัยเหมือนผมเลย
อ่า
คือจะไม่ยอมบอกไม่ยอมรับว่าตัวเองจะจะต้องการอะไรเหมือนซีนที่เขาแบบ จะเอาลูกไปเป็นเหยื่อล่อ
อ่า
เขาก็จะไม่พูดแล้วก็แบบ รอให้คนอื่นพูดเลย
อ่า
เหมือนกูเลยว่ะ หิวก็ไม่พูดอะไร กูอยากอันนู้นอันนี้ก็ไม่พูดแล้วต้องแบบแยบแยบรอรอให้คนอื่น
เออ
จะเอาอันนี้ใช่ไหม
ก็รู้สึกว่าเหมือนเราด้วย
โอ้ใช่เลย
ใช่เลยใช่เลยอ่ามีฉากไหนอีกไหมที่แบบรู้สึกทัดใจจังชอบฉากนี้มากๆที่สุดเลย
ครับ โอ้โห คือหลายฉากได้ไหมอะเลือกยากทั้งทั้งผมต้องบอกชื่นชื่นชมหนังเรื่องนี้ก่อนที่เขาแบบ
เลือกยาก
เปิดโอกาสให้เขาเรียกว่า จักรวาลอื่นได้ได้เล่นเนื้อเรื่องด้วยครับอันนี้มันเหมือนที่เข้าใจก็คือเป็นโลกที่ ที่ ที่อนาคตอ่ะมันเป็นแบบที่เราคิดไว้เหมือนเหมือนอดีตเราเราคิดไว้ยังไงมันมันเป็นอย่างนั้นที่แบบมีรถบินได้มีจรวดแหลมๆอะไรต่างๆประตูหนาๆเปิดอ่ะซึ่งซึ่งมันเป็น
อ่า
futurist ที่แบบเป็นออกจะเรโทรหน่อยๆอะครับ
อ่า
คือมันมันเหมือน feel แบบเออ ความมันเป็นโลกที่ที่ที่ตอบสนองว่าความคิดเราในยุคก่อนอะเป็นจริงแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นรูปแบบอย่างนั้นคือชอบ
อ่า มันล้ำเนาะ
ชอบแบบนั้นคือ นั่นแหละชอบเออมันมันล้ำมันแบบเก่าๆคลาสสิกอะครับแล้วก็
ถูกจริตเรา อ่า
ก็ทุกวันเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนยุคในอดีตแต่ว่า มาเวลสานฝันให้เราว่าว่าเออมันเป็นยังไง
อ่า
แล้วก็อีกซีนหนึ่งชอบการเปิดตัวของกาแล็กตัสมากๆคือมันมันดูแบบ
ค่ะ
ดูแบบยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยเห็นมา
อืม
ใช่ก็คืออาจจะดูได้ ได้เห็นบางเวอร์ชันแล้วแต่อันเนี้ยคือยิ่งใหญ่แบบมากๆแล้วก็เข้าใจ เกริ่นนิดนึงว่าที่มาที่ไปของเขา ปกติเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเราแล้วก็น่าจะอยากให้คนไปหาข้อมูลต่อว่าเขามีที่มาที่ไปอะไรยังไงคือ
ค่ะ อ่า
แต่ละเนื้อเรื่องคือแฝงอะไรที่เราอยากให้เรารู้ต่อไปไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ character นั้นๆต่อไปเรื่อยๆมากๆเลยครับ
โอเคค่ะเสียงปรบมือให้กับน้องวอด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยคือแบบดูแล้วอินอ่ะคือเป็นแฟนตัวยงจริงๆ
ชอบชอบมากครับชอบเลย
ชอบมากถ้าเมเจอร์บอกว่ามีอีกมาไหม
มาอยู่แล้ว เออ
ทุกคนมาไหมจ๊ะ
ของโปรดเลยเนี่ย
สัญญาแล้วนะ สัญญาด้วยอ่ะ
สัญญา
ว่าคุณมาอีกแน่
สัญญาเหมือนกัน ผมแบบมา
ๆชอบมากโอเคเอาล่ะนะคะนี่ก็คือหลังจากชมภาพยนตร์เสร็จเนาะเราก็จะได้มาแบบว่าถามความรู้สึกกันว่ารู้สึกกันยังไงบ้างแล้วก็ใช่ค่ะด้อมของคุณทั้งสามคนนะคะเดาใจคุณไม่ถูก
มาดิ ครับ ครับผม อ้าว รักเดียวใจเดียว
แต่แต่แต่ก็ต้องบอกว่าตัว character นั้นก็ก็น่ารักจริงๆแล้วก็ซึ้งจริงๆเนาะ
ครับผม ใช่แล้วก็คือคือจริงๆแต่ละ character เนี่ยคือมีมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นผมชอบมากเลยคือคือเบนกริมที่ที่มีเครื่องโกนหนวดของเขาอ่ะ
อ่า
เออคิดได้ไงอ่ะ <laughs> มันแบบเออเจ๋งมากเจ๋งมาก
ใช่ต้องชมคนแบบคนทำหนังเรื่องนี้ด้วยเนาะเอาล่ะตอนนี้นะคะเรามีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยกันก็คือการจับ
ใช่ใช่